คือเค้กว่าคริสเตียนเราเนี่ยคือต่อให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเนาะแต่ว่าพระเยซูหรือพระเจ้าก็เห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าเนาะโดยเฉพาะในช่วงคริสต์มาสแบบเนี้ยมันยิ่งชัดเนาะพระเยซูเนาะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เกิดอย่างเดียวเนาะแต่เกิดเพื่อที่จะมาตายเพื่อที่จะให้แบบไถ่บาปเราอย่างเงี้ยค่ะต่อให้ไม่มีใครรักเราเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพระเจ้ารักเราแล้วก็พระเจ้าก็เห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า Self-esteem เนาะมันก็จะแปลว่าการนับถือตัวเองก็ได้หรือว่าการเห็นคุณค่าในตนเองอะไรเงี้ยก็ได้เนาะก็จะแปลได้หมายความหมายเนาะแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือเรารับรู้ว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า แล้วก็มีความสามารถอะไรแบบนี้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็คือการที่เรายอมรับตัวเองอย่างเหมาะสมด้วยเช่นกันนะคะคือคนที่มี self-esteem ที่ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีแต่ด้านดีเนาะคือเขาก็รู้ตัวเองว่าเขามีดีอะไรแล้วก็เขามีจุดที่เขาควรพัฒนาตรงไหนด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะถือว่าเป็นคนที่มี self-esteem ค่ะซึ่งถามว่ามีปัญหาไหมในสังคมไทยแบบ ก็มีเนาะเพราะหลายๆคนก็รู้สึกว่าจริงๆไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเก่งอะไรหรือว่าทำอะไรได้ดีหรือว่าข้อดีตัวเองมีอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่า เราไม่รู้ว่าเราจะมีข้อดีอะไรยังไงยังคิดไม่ออกอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็คือให้เราใจดีกับตัวเองเนาะคือแบบไม่ต้องตำหนิตัวเองในทุกๆอย่างหรือว่า มองโฟกัสแต่จุดที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วพอเราไม่มองตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆหาว่าจริงๆแล้วอะ เรามีดีอะไรบางอย่างแล้วเราก็ ยอมรับทั้งสิ่งที่เราดีและสิ่งที่เราอาจจะยังต้องพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆทำไปแต่ว่าไม่ต้องเบลมตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนกับคนอื่นเนี่ยค่ะก็คือ อยากให้เราเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนอื่นๆเนาะคือเราไม่ต้องไปช่วยอะไรใครเลยอะค่ะคือเรายังไม่ต้องไปแบบให้เงินเขาหรือให้งานเขาหรืออะไรก็ได้แต่แค่เราไม่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีกับเขาเนาะคือถ้าเขามาอยู่ใกล้เราหรือว่าเขาอยู่ในที่ที่เราอยู่เนี่ย เราจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเขาคือเขาจะไม่ถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดหรือว่าการกระทำ แบบนี้ค่ะเค้กว่าก็พอแล้วเนาะหรือถ้ามันได้มากกว่านั้นก็คือมองหาข้อดีในตัวคนอื่นแล้วก็ชื่นชมเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือเค้กว่าคริสเตียนเราเนี่ย เรารู้แน่ๆอยู่แล้วว่า คือต่อให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเนาะแต่ว่าพระเยซูหรือพระเจ้าก็เห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าเนาะโดยเฉพาะในช่วงคริสต์มาสแบบเนี้ยมันยิ่งชัดเนาะก็คือคริสต์มาสเนี่ยคือการที่ พระเยซูเนาะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เกิดอย่างเดียวเนาะแต่เกิดเพื่อที่จะมาตายเพื่อที่จะให้แบบไถ่บาปเราอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นชัดอยู่แล้วว่าแบบว่าต่อให้ไม่มีใครรักเราเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพระเจ้ารักเราแล้วก็พระเจ้าก็เห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าแบบเนี้ยค่ะก็คิดว่า ถ้าเราเป็นคริสเตียนถ้าเราอยากจะไปบอกคนอื่นเรื่องเนี้ยค่ะอย่างน้อยก็ ต้องบอกเรื่องว่าพระเจ้ารักเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า